เพลงน่าเต้นเนาะ <laughs> เข้ามาไว
นี่ เพลงแบบ
เพลงน่าเสริงวะเอาตัดเลย
จริงๆง่วงมากเลยอะ อากาศดีไงเผื่อหลับกลางอากาศ
โอ้โห
ถ้าหลับกลางอากาศจะทำยังไงเราต้องคึกคืนไว้ก่อน
ไอ้รวยมันไม่ได้นอนกลางวันนะมันไปนอนกอดหมอน
เนาะ
อือหือ
แล้วตอนที่เขานอนกันไม่นอน
อุ๊ยที่อะไรอ่ะ อ๋อ
มาจ้า โปร
2,900ไม่ขาย เดี๋ยวนะลูกค้า เอาเวทไว้หรือลูกค้าเอา
ทำอะไรอ่ะ
หมูก็จะเต้น
ลุกไม่ไหวแล้วเนี่ยแพท
เสื้อไม่เอาเสื้อวอร์มเอาเป็นแจ็คเก็ต3,200 ตลาดเปิดแล้วขายอะไรกลับมา
อะไร
อ๋อลูกค้าบอกตลาดปิดแต่ตอนนี้เปิดแล้วกลับมาขายได้แล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ Welcome มาเร็วโปรจ้าโปร
เป็นโปร
โปรอีกแล้ว
เสื้อยืดที่ไลฟ์จบโอนเงินค่ำๆ
อันนี้ มียีนด้วยนะเนี่ยเธอแสดงว่ารวมแน่เลย
ใช่จ้ะรุ่นนี้รวม
อ๋อ Lady Mix ว่าแล้ว Mix ก็คือ
อุ้ยผ้าสะอาดเอาไป2,200พอ
รวมทุก คือขายราคา
โอ้ย
โปรให้ตลอดอ่ะ
ค้าเอ้ย โปรช่วยเนี่ย 2,200 บาทพอนะจ้าอุ้ยแต่ผ้าสีสดอยู่นะรุ่นนี้เป็นงานป้ายเขียวอเมริกานะคะพี่จ๋า
โอ้ลูกค้ามีเนื้อยีนด้วยแล้วก็คอตตอนลินินเนาะ
รวมผ้าเลยเนาะ mix น่ะเขาเขียน mix น่ะพี่
รวมนะ โอ้ยแต่ผ้าสวยผ้าสะอาดลูกค้าไซส์กำลังดีนะ
ขายถูกไปนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ๆช่วยๆกัน
ลูกค้าราคาถูกขนาดนี้ไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะ โอ้ยไซส์ดี ทรงสวยผ้าสะอาดจ้ะ
ได้นิดๆหน่อยๆเอาแล้วอ่ะพี่
20 30
โอ้20-30เอาแล้วนะนี่ภาษี100 กว่าบาทนะเอาแพทเธอบอกดิภาษีเท่าไหร่2,200เนี่ย700เท่าไหร่160มั้ง
7%
เออภาษี160แล้วเนี่ย พระ ลูกนึงอะ
เอาจ้ะเอาจ้าเออ
ผ้าดีเป็นเอวยืดสาวอวบนะคะคุณพี่จ๋า 2,200ไม่พออารีวิวใครรับส่งฟรีอีก
นี่ ไซ ส์รวมๆนะเธอ ไซส์รวมๆ
รับ ดี
เนี่ย ไซส์รวมนะ
อ๋อมีไซส์รวมอ่ะรวมเล็กรวมอวบรวมใหญ่
โอ้ ไซส์ออกรวมๆ mix อะ mix เลยอะเออ
แต่งานนี้งานเด็ก
งานตามหาเหรอ
ของแบรนด์เด็ก
โห
แบรนด์ที่ทำเสื้อผ้าเด็ก
ดูดิ
นี่น่ารักจังสกอต
งานดีอ่ะลูกค้าขายได้หมดเลยนะ สาวเล็กสาวใหญ่
โอ้โห สีขาวจ้ว
โอ้ยโอ้ยกระทิงเราเหลือกี่ลูกไม่รู้เนี่ยลูกค้าทักมารัวเลย
อะไรอ๋อเสื้อยืด
เออ
3 6 6 ลูกได้มั้งเธอ
10 ป่าวะ อุ้ย6เองเหรอ เกินแม่เลย9ไหม90ไหมเสื้อยืดสาวอวบอะ
ยืดกระทิงยืดไปเกี่ยว
ยืดสาวอวบอะ คนเมื่อกี้รีวิว1ใหม่1แล้วอะ แล้วเมื่อกี้ทัก
6 7 8
มาในไลน์อีก1โอน ไปนับให้หน่อยให้แม่
6 7 8ขายไปแล้ว2ก็เหลือ6เธอ
6 6รวมรีวิวปะ
ไม่รวม
ไม่รวมเหลือ6 6ก็เท่ากับรับยอดได้อีก4ลูกค้าบอกเลยนะใครจะเอานะ 2,200พอ
เนี่ย มียีนด้วยอ่ะไม่เบื่อนะคือมันมิก เนี่ยค่ะโอ้ยมีกำมะหยี่ด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยไฮโซมากไฮโซโบแดง
มันสวยนะมันเป็นรวมๆนะคะ
ลูกค้ามาเลย 2,200รีวิวส่งฟรีจ้า
ความแดงนี้แล้วก็ความแบบ
ผิวๆเหรอผิวๆ
เออผ้าพีชผ้าพีช
ทรงสวยแล้วก็หลากหลาย
สี่เองเหรออะไร ไม่ใช่ Lady T-shirt Oversize ป้ายกระทิง เอาเมื่อกี้ไงที่รีวิวเมื่อกี้
นี่ค่ะโอ้ยลูกค้าโคตรจะคุ้มเลยได้ยีนด้วยได้ผ้าด้วย
ผ้าค่อนข้างสะอาดด้วยนะเธอ
ยืดเอวยืดแพงอยู่นะ
เอวยืดเราขายก็ 2,900แล้ว
2,900นะ เบอร์1นะ
เออ เนี่ยมันรวมมาให้เลยนะคะ
รวยมากทุกคน โอ้ยเสื้อกีฬาเกรดดีพี่จอง1ลูกนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โหอะไรนะอ้วน
ฉันรูดมันไงเธอ รูด ฉันรูดแล้วแรงไปหน่อยมันก็เลย ขยุ่มปุ๊กเลย เอาลูกค้าเร็วๆเร็ว2,200ให้นะน่ะราคาเนี้ย
เธอชอบสีเหลือง
เออฉันชอบสีเหลืองในช่วงนี้
โอ้ยไซส์เล็กถึงสาวอวบเลยนะลูกค้า
เล็กไปจนถึงใหญ่อ่ะ แล้วก็รวมผ้ารวมสไตล์ทุกสไตล์
ยี่อะไรฮะ คุ้มอ่ะผ้าค่อนข้างสะอาดด้วยคุณพี่ 2,200 ส่งให้ฟรี ส่งฟรีรีวิวจ้า 2,200 พอจ้า รวมนะจ๊ะ
ลม
อุ้ยผ้าดีนะลูกค้า ใส่เที่ยว ใส่อยู่บ้านใส่ทำงานคือได้หมด
เดี๋ยวอาย
ถ้าอยากจะใส่คือได้หมด
เปลี่ยนมาห้องมา
โอ้ย
ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยจ้ะ
ลูกค้ากางเกงแบบเนี่ยใส่ทำงานใส่เที่ยวได้หมด
ใส่สบายเนาะ ไม่ว่าจะสาวๆวัยทำงานน้องๆหนูๆแม่มงแม่บ้านคือขายได้ทุกเพศทุกวัยเลย
เนี่ย ต้นทุนไม่แพงนะเพราะว่าเราขายให้แบบ ราคาโปรอ่ะคือ จะบอกเลย140 150ตัวเนาะ
เดี๋ยวนับให้อีกทีนะพี่
ลูกหนึ่ง
45 โลอ่ะ น่ารักเนาะ
เนี่ยอย่างนี้ก็มีนะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคุณพี่คิดให้
เนี่ย
10% บวกลบนะโอ้โห
บอกแล้วว่ามันหลากหลายอ่ะรุ่นนี้มันจะหลากหลายนะ งานดีค่ะงานดีเปอร์เซ็นต์เปิ้ลเสียไม่เยอะ
ใครจะรับมาได้เลยจ้ะ เอาไปขายถูกๆเลยพี่ 2,200 กี่ลูก6
คนรู้ว่าเสื้อกีฬา
เสื้อยืดสาวอวบ6ลูก
อืม
6 ลูก 1 2รับได้อีก4 ลูกนะ
อืม ใครเอารุ่นนี้ไปลองเอาเลยพี่จ๋า
ถูกมากเลยเนาะเธอ 2,200 อ่ะ
มีลูกฟูกด้วยเห็นป่ะมันหลากหลายเออ
มีรวมเลยอ่ะ
ชอบผ้าแบบนี้มากเลยอ่ะเราว่ามันใส่ดูแบบเออ
ถ้าดูแพงเนาะ
ดูไฮ เนี่ยลินินประมาณนี้ รวมเนื้อผ้านะคะ รุ่นนี้ได้หลากหลายจริงๆ
แบบอวบแล้ว
ป้ายห้อยเลยจ้ะ
เออ
สาวๆทำงานได้เลยนะพี่ เดี๋ยวนะคือไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยเหรอ
ไม่กี่
มันเขียนมิกมันจะรวมไงรวมทุกผ้าเลยโพลีก็มีเนี่ย
จ้า กระทิงค่ะพี่รีวิวเมื่อกี้ มีได้200เท่าไหร่นะเสื้อยืด265ป่ะ
260 กว่าตัว
ประมาณ 260กว่าตัวค่ะพี่ได้อีก4ลูก
ไปเอามาเลยก็ได้ไปเขียนมาไว้เนี่ยมันลงของฝั่งนู้นพรุ่งนี้
โอนจ้ะ
เห็น
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าคนจะทักมาเยอะ
โอเค
ก็ได้ให้น้องล็อกของไว้ก่อน
Lady T-shirt oversize เอามานี่เลย พรุ่งนี้เราลงของฝั่งโน้นเราจะได้
จ้ะ จ้ะ
พี่อะไรดิ
ไอ้ฉันเป็น
มันเหลือ4 ลูก พี่ทักข้อความมาหาหนูยังทักเพจมาเลยก็ได้ค่ะ ค่ะทักเพจมาได้เลย
ป้ายห้อยพี่จ๋า
ใช่ค่ะ Facebook อะค่ะ
โอ้โหกำมะหยี่
ลูกรีวิวขายแล้วเขารีวิวหนึ่งใหม่หนึ่ง
เขียวแบบ
สีนี้คือตายมาก
เหมือนกันค่ะบริษัทเดียวกันบอกกัน
สีนี้สวยแบบละลายมากเลยพี่ โอ้โห
จ้า
สวยจริงหายากด้วย
สวยมากตัวนี้ โอ้โหกำมะหยี่
ถ้าจะรับได้อีก3แล้ว ถ้าไปเอามายังงั้นเหมียวเอารถไปช่วยพี่เมฆเข็นมาเร็ว
เออมันมี6ลูกไปเขียนมา
2 รอบหมดพอดี มาเลยลูกค้าจ๋าโอ้ยมีแต่ขายอะไรถูกๆทั้งนั้นเลยอยากขายอะไรแพงๆมั่ง ไปขายอะไรดีวะ
ดิกกี้ไงดิกกี้
พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ขายฮาวายดีกว่า
แพง ดิกกี้แพงพอไหม
ฮาวายป้ายใหม่ ให้ดิกกี้แพงไปอ่ะ
<laughs>
แต่อยากขายอะไรแพงๆ
ก็บอกให้เอาลูกนั้นมาสิ
อหย่างอ่ะ
50,000นะ ไอ้ลูก50,000อ่ะ
สวัสดีจ้า ค่อยๆเลยนะนี่ใช่ค่ะคุณพี่
เนี่ยพี่มีเนื้อผ้ากำมะหยี่ด้วยนะ
สกอตมีแต่ผู้หญิงค่ะตอนนี้ ไม่ใช่เบนค่ะพี่
ใครเอาลูกนี้ส่งฟรีโลด
คุณพี่ดูเมื่อกี้ดูรีวิวทางไหนมาคะ
ส่งฟรีรีวิว
พี่ทักข้อความมาทางเฟซเลยค่ะ โอเคจ้า โอ้สายซ้อนอีกแล้ว สวัสดีค่ะ จ้า
โอ้โหได้เยอะอยู่นะลูกค้าลูกมันค่อนข้างใหญ่เลยเนาะ
อะไรนะคะ เสื้อกีฬา
เออว่ะ
3,800 จากคุณพี่ ยังค่ะเสื้อกีฬารับได้อีกเนาะ รับได้อยู่ค่ะคุณพี่
เดี๋ยวให้เอามา
เดี๋ยวเอาเสื้อกีฬามาด้วยเลยก็ได้ จ้ะพี่ทักข้อความเลยน่าจะเหลืออีก 2-3 ลูกอะค่ะ
วันนี้รีวิวแต่งานใหม่ไงลูกค้าแบบยังไม่เคยได้ก็จะ
โอเคค่ะพรุ่งนี้มาเอาเหรอคะหรือวันนี้
สั่งกัน
โอเคได้จ้าจ้าจ้า
โอ้โหน่ารักจัง น่ารักมาก
อะไรนะคะคุณพี่ทักข้อความโอนเงินมาแล้วก็มารับหน้าโกดังได้ค่ะเพราะว่าของมันมีอยู่ 2-3 ลูกเอง จะให้น้องล็อกของไว้ให้
ติดจองหมดแล้วน่ะ
โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
เอาไว้ฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวไปเอาเสื้อกีฬามาด้วยเลย
แถวๆนั้นแหละ
โอ๊ย
อุ้ย
คิดถึง
ปรเมศ มึง
ฮะ
เขาชื่อปรเมศปรโมทแต่พ่อเขา แล้วพ่อเขาก็เสียแล้วด้วยมึง
ไม่กูบอกว่าคิดถึงลูกพี่โมดเนาะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ชื่อปาราโมดเขาชื่อปาโมด
ปรโมทปรเมศ
มึงนี่ ลูกเขาปาราเมศ
ลูกเขาปรเมศ ปรเมศปรโมท
ยังไม่ออกมาเลย
ตื่นแล้วเหรอ นอนกอดหมอน
โอ้แล้วดูดิแต่ต้องเดินมาตักน้ำแข็งให้ลูกกินนะ
มุก
เบนวันนี้อากาศมันเย็น
เราเป็นมุกดิเบนตักน้ำให้หน่อย
ไม่ดูอย่างเงี้ยเรียกด้วยเรียกด้วย
ทาสแมว มันหลากหลายจริงๆลูกค้ารุ่นนี้คือรวมแฟชั่นนะใครที่แบบไม่ชอบความจำเจเอาเลยเนี่ยดูดิ น่ารักมากเลย
โอ้โหเท่อะเนาะบางตัวคือเท่อะพี่
น่ารักน่ารักงานดี
แล้วคือโปรแบบ2,200อ่ะ
จริงๆต้องขายกัน 2,900 นะคะ
ใช่
แต่เรามีของเยอะมากจริงๆ
เยอะเยอะ
<coughs> เน้
ถ้าไหนเยอะเยอะอ่ะ
นถูกแล้วก็แบบปล่อยเร็วๆไปเลย
อุ้ยเสื้อกีฬาพี่พัดก็รับหนึ่ง
เสื้อกีฬาก็คือทั้งนั้นก็หมด
น่าจะ
เขียวอะ
2 ลูกแล้วนะไปเสื้อกีฬามีกี่ลูกวะ
เขียวเหนียวมาก เขียวกับชมพูนี้ตัดกันมากเลย
เสื้อกีฬาเอาอะไรไปเหรอ เสื้อกีฬามีกี่ลูกนะเมื่อกี้
มี6
6เมื่อกี้รีวิวไป1 1 1โอ้ยรับได้3ลูก ลูกค้าใครจะเอานะคะกางเกงเอวยืด US รวมเนื้อผ้ารวมไซส์นะคะมีเล็กถึงอ้วนถึงเอ้ยไม่ใช่ เล็กถึงอวบเลยลูกค้าจ๋า 2,200 บาทเท่านั้นรีวิวส่งฟรีงานค่อนข้างสะอาดนะคะ จัดวัดเด็ดคุณพี่แคปหน้าจอทัก inbox เลยค่ะรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ